สอนอ่านมาตราตัวสะกดตอนหก มาตราแม่กก สวัสดีค่ะ พบครูหนอนเหมือนเดิมนะคะ เราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดซึ่งมีทั้งหมดแปดแม่ เราเรียนไปแล้วสี่แม่นะคะ แม่กก มาตราแม่กก เป็นมาตราที่ห้า ในมาตรานี้จะมีตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกด เรียกว่าเป็นตัวสะกดไม่ตรงรูป เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่มีพยัญชนะกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ฝึกอ่านคำหนึ่งพยางค์ที่มีพยัญชนะกอไก่เป็นตัวสะกด ปอ อากอ ปาก กอไก่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ บอ แอ กอ แบก แบก บอใบไม้เป็นพยัญชนะต้น แอเป็นสระ กอไก่เป็นตัวสะกด ผอ อะ กอ ผัก ไม้หันอากาศมาจากสระอะนะคะ ผออะกอผัก รอ ไม้หันอากาศหรือสระอะ รออะกอ รัก รัก ตอ อกอ ตอก ตอกตะปู กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ มอ อากอ มาก เยอะแยะมากมาย กอไก่เป็นตัวสะกด ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำสองพยางค์ เด็กๆสามารถหัดอ่านออกเสียงพร้อมกับคุณครูได้นะคะ ผิดไม่เป็นไรค่ะ ยอโอกอโยก ยอเอกอเยก โยกเยก กอไก่ทั้งสองตัวทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ รออะกอรัก ลออูกอลูก รัก ลูก กอไก่เป็นตัวสะกดเดิมนะคะ ปอลออูกอปลูก ผออะกอผัก ปลูกผัก ปอรอเป็นคำควบกล้ำนะคะ มีกอไก่เป็นตัวสะกดทั้งสองพยางค์ ขอไอไขไม่เอกไข่ มออุกอมุก ไข่มุก ไข่มุก กอไก่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ หออยอหอย ทออากอทาก หอยทาก หอยทาก ไปต่อนะคะ ตออากอตาก ผออาผาไม่โท ผ้า ตากผ้า เด็กๆหัดออกเสียงพร้อมคุณครูได้นะคะ ไปต่อค่ะ อ อกออก ดออกอดอก ออกดอก กอไก่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดออกเสียงตามหลังสระอนะคะ ต่อไปมาฝึกอ่านคำที่มีขอไข่เป็นตัวสะกด คำที่มีขอไข่สะกดจะอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะ ลอ เอ ขอ เลข จะออกเสียงเหมือนสะกดด้วยตัวกอไก่นะคะ ลอเอกอเลข สออุ ขอสุข ขอไข่สะกดจะออกเสียงเหมือนสะกดด้วยตัวกอไก่ ดูคำต่อไปนะคะ มออุ ขอ มุก มุก ขอไข่สะกดออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด เป็นไงบ้างคะ ขอไข่เป็นพยัญชนะตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในแม่กก เพราะฉะนั้นเวลาอ่านจะออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด ไปต่อ คอวออามอ ความ สออุขอสุข ความสุข คำว่าความเป็นคำควบกล้ำนะคะ คำต่อไปค่ะ สออุสุ นออะขอนัก สุนัข สะกดด้วยขอไข่ จะออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด นออะกอนัก ปรอะประ มออุ ขอ มุก ประมุก ประ เป็นคำควบกล้ำนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำที่สะกดด้วยคอควาย คอควายเป็นตัวหนึ่งในมาตราแม่กก จะออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดเหมือนกันนะคะ ชอ โอ คอ โชค ดอ อี ดี โชคดี คอควายเป็นตัวสะกดนะคะ ชอ เอือ เชือ ไม่โท เชื้อ รอ โอ คอ โรค เชื้อโรค คอควายสะกด ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด ไปต่อค่ะ คำนี้มาจากภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า เทคนิค เทคนิค สะกดด้วยคอควายทั้งสองตัว ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด เทคนิค ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างคำนะคะ เป็นคำอ่านยาก สะกดยาก ก็ให้เด็กรู้จักไว้ในคำที่มีคอควายเป็นตัวสะกดนะคะ วิหก แปลว่านก มีคอควายเป็นตัวสะกด พญานาค พญานาค นาค สะกดด้วยคอควาย ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด นออากอนาค บริจาค จาก สะกดด้วยคอควาย แต่ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด บริจาค บริโภค โภค สะกดด้วยคอควาย ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด พอโอกอโภค ออกเสียงเหมือนกอไก่นะคะ พรรค พรรคการเมือง สะกดด้วยคอควาย พรรค ตัวต่อไปค่ะ วัก วัก มีคอควายเป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะ สามัคคี คำว่ามักสะกดด้วยคอควาย สามัคคี ต่อไปเป็นคำที่สะกดด้วยคอระฆัง ซึ่งจะมีคำที่เด็กรู้จักและคุ้นเคยใกล้ตัว คือคำว่า เมฆ มอเอคอ เมฆ เมฆที่อยู่บนฟ้านะคะ เราฝึกอ่านคำในมาตราแม่กกครบทั้งสี่ตัวแล้วนะคะกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกด ต่อไปจะให้เด็กทำกิจกรรมกันนะคะ ให้เด็กเลือกคำที่สะกดด้วยกอไก่ หรือมีกอไก่สะกด ตามคำที่ครูกำหนดให้นะคะ พิจารณาว่าคำไหนมีกอไก่เป็นตัวสะกด คำตอบที่ถูกต้องคือ ปลออูกอปลูก ปอเอียกอเปียก มีกอไก่สะกดทั้งสองตัวนะคะ กอไก่สะกดเหมือนเดิมนะคะ คำบนหรือคำล่าง กอไก่เยอะแยะเลย พิจารณาดูนะคะ กอไก่เป็นตัวสะกด เฉลยคำที่ถูกต้องคือ ปลาดุก ดออุกอดุก กอไก่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ ไปต่อค่ะ ขอไข่เป็นตัวสะกด เด็กดูนะคะคำไหนมีขอไข่เป็นตัวสะกด คำบนหรือคำล่าง คำตอบที่ถูกต้องคือ สุขใจ สออุขอสุข มีขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะ สุขใจ ใครเลือกผิดไม่เป็นไรนะ ต่อไปขอไข่สะกดเหมือนเดิม ขอไข่เยอะแยะเลย คำบนหรือคำล่างดูดีๆนะคะ เฉลย ขอไข่ตัวบนหรือตัวล่าง คำตอบคือ ประมุก มออุขอมุก ขอไข่ตัวนี้เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไป คอควายเป็นตัวสะกด คำไหนเอ่ย คำบนหรือคำล่าง ที่มีคอควายเป็นตัวสะกด ดูดีๆนะคะ เฉลย คำตอบที่ถูกต้องคือ สามัคคี คอควายตัวนี้นะคะ เป็นตัวสะกด ส่วนคอควายอีกตัวไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ ไปต่อ คอควายเป็นตัวสะกดเหมือนเดิม คำไหนเอ่ย คำบนหรือคำล่าง คำตอบที่ถูกต้องคือ บริโภค พอโอคอโภค คอควายตัวนี้เป็นตัวสะกดนะคะ ใครตอบผิดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวกลับไปทบทวนใหม่หลายๆรอบได้ค่ะ ต่อไป คอระฆัง คอระฆังคำบนหรือคำล่างที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด พิจารณาดูดีๆนะคะ ระฆัง เมฆ คำตอบคือ มอเอคอ เมฆ คอระฆังตัวนี้เป็นตัวสะกดนะคะ ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด เก่งมากค่ะ จบตัวอย่างการฝึกอ่านคำในมาตราแม่กก ซึ่งมีพยัญชนะที่อยู่ในแม่นี้ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เรียกว่ามาตราตัวสะกดไม่ตรงรูป สี่ ตัวนะคะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆัง เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะ แล้วจะได้มีพื้นฐานในการเรียนในคลิปต่อไป รักเด็กๆทุกคน เป็นเด็กดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย